ทะเล กว้างใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอ๊ะนั่นมันคืออะไรเข้ามาใกล้ๆ พยูนติดอวนซะแล้ว เด็กๆช่วยพยูนด้วย
ซุปเปอร์ฟันน้ำนมที่จะมาช่วยพยูนยินดีในวันนี้ จะต้องผ่านประตูทะลุมิติ มาดูกันว่าจะเป็นใคร ลิตา ลิตาสาวน้อยน่ารัก ออกมาจากประตูได้ก็รีบวิ่ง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 อ๋อ ระวังนะจ๊ะ เจอขยะปุ๊บก็เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนเลย อันนี้ก็น่าจะเป็น ฟอยล์ที่เป็นถ้วยใส่อาหารนะ อ่า แล้วก็เดินต่อไปใจเย็นๆ อย่ารีบร้อน นั่นแหละ จากนั้นก็เข้าด่านเลเซอร์ ด่านนี้ก็ต้องระวังเลเซอร์ด้วยนะ ลิตา เจอขยะแล้วจ้า มันก็คือแก้วพลาสติก อืม เอาไปรีไซเคิลได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บไหมเนี่ย โดนเลเซอร์ไปหลายเลยนะ เอาละมาดูด่านนี้สิ จะเจอขยะไหม อู้หู ขุดปั๊บเจอปุ๊บ นี่ก็เป็นบาร์บีคิว ใครมาทิ้งไว้น่า น่าเสียดายจริงๆเลย อืม ใจเย็นๆ อย่ารีบร้อน เก็บขยะใส่กระเป๋าไว้ก่อน ขยะจะได้ไม่หล่นหาย แล้วก็รีบมุดเข้าอุโมงค์สีม่วงไปเลย โอ้โห มุดมาปั๊บเจอขยะปุ๊บ อันนี้น่าจะเป็นหลอดไฟนะ อืม หลอดไฟจะอยู่ในถังไหนนะ พวกเรา อ่า มาดูกัน ว่าลิตา จะทิ้งขยะถูกถังหรือเปล่านะ ค่อยๆคลานออกมาลิตา เอาละ คิดดีๆนะลิตา ชิ้นไหนลงถังไหนคิดดีๆนะ พี่ๆถังขยะเอาใจช่วย อ่า ถูกต้อง หลอดไฟก็ต้องทิ้งลงในถังขยะอันตราย เก่งมาก แล้วก็ถ้วยฟอยล์ใส่อาหารก็ทิ้งลงในถังขยะทั่วไป อ่า นี่เป็นขยะเปียกนะ บาร์บีคิว ลงถังขยะเปียก และแก้วพลาสติกก็ลงถังขยะรีไซเคิล เก่งมากเลยอะ แล้วก็รีบวิ่ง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 เทคตัว กระโดดขึ้นมา โอ้โห สปริงข้อเท้าดีมาก คลานดีๆ อย่าใจร้อน โอ้ยหล่นลงมาแล้ว ระวัง ระวัง อ่า ค่อยๆเดิน โอ้โห ขายาวจริงๆเลย ก้าวปุ๊บขึ้นเลย โอ้ เก่งนะเนี่ย ลิตานี่ไม่ธรรมดา เอาละ ค่อยๆดึงอวนออกมานะจ๊ะ ทรงตัวดีๆนะจ๊ะ ดีมาก นั่นแหละ คราวนี้ก็ค่อยๆดึงอวนออกจากพยูน อ่า เบาๆเบาๆเดี๋ยวยินดีเขาจะเจ็บ นั่นแหละเรียบร้อยมามามาเรามาช่วยกันส่งยินดีลงทะเลนะจ๊ะ อึ๊บหนึ่งสองสาม เยี่ยมมากเลยภารกิจสำเร็จไปแล้วก็รับไปเลยเหรียญกล้าหาญขอบคุณมากๆเลยลิตา